สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ลุงมนัสจะพาไปดูวันนี้ที่ยังเหลือของหนัง สามสิบห้า มม ภาคเสียงในฟิล์มเรื่อง นักบุญทรงกลด เข้าฉายครั้งแรกวันที่ สิบแปด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ที่โรงหนังควีนสเตลล่าออสการ์แล้วก็จันทิมา และเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า คุณโต๊ะพันธมิตรผมก็ไปที่จุ้ยเจริญภาพยนตร์ที่นครสวรรค์นะครับ ก็ท่านที่ยืนอยู่ตรงกลางนั่นแหละครับ ท่านเป็นเจ้าของบริการหนังสายหนังใหญ่เลยนะครับ มีฟิล์มเก็บไว้เยอะนะครับ ที่ชั้นบนของบ้านนะครับ ท่านก็รื้อฟิล์มหนังเรื่องนักบุญทรงกลดเอามาให้ดูนะครับ สองกระเป๋านี่แหละครับ ตอนนั้นคุณโต๊ะพันธมิตรคิดจะเอาหนังเรื่องนี้มาทำเป็นแผ่น วี ซี ดี ขายนะครับ ก็เลยอยากจะดูว่ากากฟิล์มนั้นสมบูรณ์หรือไม่นะครับ แต่พอเปิดออกดูแล้วปรากฏว่ากากฟิล์มนั้นไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ ก็เลยไม่ได้ซื้อกลับมา ตอนนั้นก็คิดว่าน่าจะเจอเทปยูเมติกนะครับ หรือว่าน่าจะเจอฟิล์มที่สมบูรณ์กว่านี้นะครับ แต่จากปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับ มาจนถึงปัจจุบันนี้ ปรากฏว่าเราไม่สามารถตามหาฟิล์มอีกชุดหนึ่งของนักบุญทรงกลดรุ่นนี้นะครับ รุ่นคุณทูลหิรัญทรัพย์ รุ่นคุณสมบัติเมธานี ซึ่งสร้างเป็นรุ่นที่สองนะครับ ก็เรียกว่าปัจจุบันนี้หนังเรื่องนักบุญทรงกลดรุ่นที่สองนี้นะครับ เป็นหนังซึ่ง หาวิดีโอไม่ได้นะครับ แล้วก็กากฟิล์มนั้นในภายหลังพวกเราก็ไปหาเฮจุ้ยอีกนะครับ ที่นครสวรรค์ แต่ปรากฏว่าเฮียก็บอกว่าฟิล์มที่เก็บไว้ข้างบนนั้นนะรุ่นที่เราไปดูนั้นเสียหายนะครับ ส่งกลิ่นเหม็นแล้วก็เอาไปทิ้งหมดแล้วครับ ก็ต้องเรียกว่าน่าเสียดายนะครับ ที่ปัจจุบันยังไม่เจอกากฟิล์มอีกเลยนะครับ ทั้งๆที่หนังรุ่นปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นั้นมีการทำกากฟิล์มไว้เยอะนะครับ เพียงแต่ว่าถูกใช้ถูกฉายไปหมดนะครับ เนื่องจากว่าเป็นหนังที่โด่งดังพอสมควรนะครับ แต่ก็ยังถือว่าดีนะครับที่ เป็นหนังรุ่นซึ่งไม่เก่าแล้วก็ไม่ใหม่จนเกินไปนะครับ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับ เราก็เลยมีโอกาสพบที่เป็นภาพนิ่งจากเรื่องย่อนะครับ ซึ่ง สมัยก่อนนั้นเขาจะต้องทำเป็นข่าวแจกนะครับ ไปให้ นิตยสารหนังสือดาราในสมัยนู้นนะครับ ตีพิมพ์เรื่องย่อนะครับ แล้วก็ ตีพิมพ์ภาพต่างๆนะครับ เพื่อเป็นสื่อโฆษณานะครับ ให้คนอยากดูหนังนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ นักบุญทรงกลดที่เป็นรุ่นที่สองนี้ แม้ว่าเนื้อเรื่องจะคล้ายคลึงกับ นักบุญทรงกลดที่เป็นหนังในรุ่น สิบหก มม นะครับ แต่ว่าหนังในรุ่นนั้นมีการใส่เพลงเข้าไปด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นการสร้างในยุคที่กระแสหนังเพลง กำลังได้รับความนิยมนะครับ ก็เลยมีเพลงด้วยนะครับ วันนี้ที่ยังเหลือของหนังเรื่องนักบุญทรงกลดนะครับ ก็คือเหลือเป็นใบปิดหนังนะครับ เหลือเป็นเรื่องย่อหนังนะครับ ซึ่ง มาจากนิตยสารหนังสือดาราในสมัยนู้นนะครับอยู่สองชุดนะครับแต่ว่าภาพที่ลงนั้นก็จะเป็นภาพแบบเดียวกันนะครับ และเหตุที่ผมต้องทำคลิปลักษณะนี้นะครับก็เพราะว่ายังมีหนังไทยอีกหลายร้อยเรื่องนะครับที่ตกอยู่ในสภาพอย่างเดียวกันก็คือเหลือเพียงภาพนิ่งแล้วก็เรื่องย่อเท่านั้นแหละครับส่วนที่เป็นภาพเคลื่อนไหวจากฟิล์มภาพยนตร์นั้นหาไม่ได้แล้วนะครับก็เลยต้องใช้วิธีบันทึกภาพนิ่งเหล่านี้แทนนะครับเพราะอย่างน้อยๆหนังเหล่านี้ก็คือส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์หนังไทยนะครับ ถ้าเราไม่อยากให้หนังไทยเก่าๆถูกลืมนะครับเราก็ต้องใช้วิธีนี้แหละครับ